สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่
สถานีบางซื่
ไหนวันนี้แต่งตัวลุคอะไรจ๊ะ
อ ลูกตะแกะ
วันนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะ
ว้าว เราจะไป go to อยุธยากันนะคะวันนี้ทุกคน
ตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยนะคะสามที่
ซึ่งตอนนี้คือร้อนมากค่ะทุกคน
รอขบวนรถไฟมา แน่นอนว่านั่งถึงชั่วโมงเดียว
ถึงแน่นอน แต่ถ้าหลับก็เลยไปไหนก็ไม่รู้ อีกเรื่องหนึ่ง
ก็เลยไปกันหมดเลยจบ ชอบเลยมัดมาเลยครับมัดรวมมาเลย เดี๋ยวต้องไปรอที่ชานชาลาที่สามแล้วนะครับเพราะว่ารถไฟจะมาแล้วทุกคนติดตามพวกเรากันด้วยนะคะหนึ่งวันของพวกเราจะเป็นยังไง Let's go ไป ไปทางคุณสุรินทร์ เยอะแยะที่นั่ง จะเป็นลม จะเป็นลมแล้วค่ะ
ร้อนมาก ฮอตมาก ฮอต ฮอตสุด
เป็นไรอะเธอ
จะเป็นร้อนรถไฟค่ะ
มึงหลับค่ะ
เมารถไฟอ่ะทุกคน
แล้วมึงดูแดดด้วยที่นี่เป็นไง
ไปยังมา ถึงจะแรงเราก็มีตัวช่วยนะคะซิสต้า
นั่นก็คือ
ยู วี
ดอกนีเวียซิต้าเยอะเลย ขายของยังขายผิดเลยแม่
แล้วเจอกันนะคะ
เป็นไงแดดวันนี้อย่างที่คาดไว้
เปรี้ยงมากทุกคน
สามสิบสี่ สามสิบห้าบอกเลยที่อยุธยา location เดิมที่คุณเคยแต่ที่จะพลาดไม่ได้เลยก็คือการเช่ามอเตอร์ไซค์ติดตามดูกันได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe รอจ้ะร้อนชิบหาย
และแล้วตอนนี้เราก็จะมาเลือกรถนะคะ ว่าเราจะเอาคันไหนกัน เราจะแบ่งเป็นสองคัน
ล่าสุดนะคะเราก็ได้รถแล้วค่ะ ค่าสองคันละสองร้อยเอามึงจะเอาหมวกกันน็อกคันไหน เอาแบบน่ารักไหม
ไม่ต้องใส่ได้หรอมาร้อนนะ หวานแหวว
ถามมาดิ
อันนี้น่าจะเป็นหัวอุ้ยเลิศอ่ะ ไปค่ะ let's go ทุกคน
ตามพี่มาครับน้อง
สถานีแรกเราก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาที่เราเคยกินกันนะคะ
ร้านเดิมเจ้าเดิมเหรอ
ทุกคน ร้านเดิมร้านเดิมเลยจ้า Let's go อ๋อขออภัยในการ
ติดตามกันนะคะทุกคนอย่าพลาดนะคะวันนี้เราจะร้อนเราจะพากันดำพากันไหม
เราจะพากันไหมค่ะทุกคน
นี่ค่ะเรามาที่ location เดิมๆของเรานะคะอยุธยาสภาพอากาศตอนนี้ สามสิบห้าองศา
ขอรอค่ะ
คลิปรอบนี้เราพาเพื่อนเอกมาด้วยเพราะว่ารอบที่แล้วพาเพื่อนเอกมาแต่ว่าเราไม่ได้ทำคลิปนะคะเรามาใส่ชุดไทยแล้วก็กลับนะคะไปก๋วยเตี๋ยวห้อยขากันค่ะ ทำไมต้องระวังตลอดเลยจะ
เอาก็คุณจะถ่ายเนาะ
เออเดี๋ยวนี้รู้ใจจังเลย
บะหมี่ค่ะ เย็นตาโฟค่ะ
พิง พิงเหรอ
เอ็นเอ็นตัวเลยเออ
เซ็กซี่มากเก็บบรรยากาศนี่อันนี้ไม่ได้ใส่ชุดไทยแต่ ถ้าใส่ชุดนี้กูว่า
เลิศ
เป็นไงคะแซ่บไหมคะ
แซ่บมากค่ะนัวมากแต่ว่าเราต้องกินแบบ
มันไม่เหมือนแถวบ้านเราค่ะ
ไดเอทไง
แต่
เดี๋ยวเราจะไป
ข้างกล้าพูดว่ากินแบบเอ็ด อีเสร็จแล้วจ้าเตรียมตัวเดินทางต่อ ไปกันต่อ
Let's go
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าวัดชัยวัฒนารามกันแล้วค่ะทุกคน เราว้ามาอย่างเร็วมากบวกกับอากาศที่เราชินเคยนะคะสามสิบหกองศาค่ะร้อนแบบตับจะแตกตอนนี้เราก็อยู่แถวหน้าร้านเช่าชุดไทยต่างๆนานาเอ่ยนะฮะ ซึ่งก็พาเพื่อนสาวมาเลือกว่าจะแต่งร้านไหน
ว่าเอาชุดแบบว่า
มึงดูหน้าร้านก่อนถ้าร้านไหนดูแบบชุดเขาอลังการอะราคาอาจจะก็อาจจะสูง
ไทยโบราณ ได้หมดลองเดินไปดูก็ได้
อ่ะไปค่ะเชิญ เป็นไงบ้างคะ
จึง
จึ้งมากนี่แต่งแค่นี้ก็จึ้งแล้วอะ ตอนแรกจะไม่มีหัวนมแต่ไม่ได้ครับไม่ให้เข้า <laughs> เขาจะไล่ผีออก นี่เซ็ตแค่นี้นะคะสามร้อยจุกๆร้านอะไรนะอโยธยา มาได้ค่ะทุกคน น่ารักปะทองมากทองตัว เออ ตอนนี้ของเราก็เสร็จแล้ว สวยมากหล่อสุดทองทั้งหัวทั้งตัวทั้งขา ทองหมดเลย ไปถ่ายรูปกันจ้า พร้อมยังคะเป็นไรอะ พร้อมบิณฑบาตหรือยังคะสาว อาลังไม่ไหวแล้ว นี่ค่ะร้านอโยธยาเช่าชุดไทย อยู่ตรงข้ามทางเข้า กับวัดชัยซื้อตั๋วสิบบาท คนละสิบบาท ไปค่ะ
เนี่ยพิมพ์พิมพ์ตา
นี่ค่ะอันนี้ก็มาในลุคของเจ้าบ่าวนะคะเอาไม่ใช่นี่ก็มาในลุคของเทวดาพระอินทร์นี่นั่นก็แบบหนักมาก
พระอินทร์
หัวหนักใช่ไหม เลิศดอก ทำไมอ่ะ ทำไมเขาต้องว่าแต่เราไม่รักษาของอ่ะแย่มากเลยเราแค่จะจับร่มกลางร่มขนาดนี้เขาบอกว่า เราเช่าอ่ะเราจะมากลางของเราเองเว้ยยี่สิบบาทอ่ะเขาเอาไปกลางคนเดียวหมดเลยฉันงงมาก อ่ะหล่อนค่ะโอ้ยจะตก วูบค่ะวูบละหนึ่งยังไม่ทันผ่านเข้าไปในวัดเลยวูบละหนึ่ง นี่ค่ะหลบลมค่ะเนื่องจากร้อนมากร้อนไม่ไหวพร้อมถ่ายยังจ้า เพื่อนพร้อมจะถ่ายให้เลยนะฟ้า นี่อ่ะมันชนะสุดในนี้ในวัดนี่อลังสุดหาเกินใครได้ไหม
มองอะไรกัน
หาผู้ใดชนะได้ไหม
มองอะไรกัน
ทางท่านมองแล้วเชิดข่าวเลยแซ่บโอ๊ยขึ้นไปไหนล่ะก็ขึ้นไปข้างบนสิ หลบร่มหลบร่ม ร้อนร้อน มานี่วิดีโอ
ถ้าไม่ผ่านจะได้ถ่ายใหม่
แต่ฉันดูแล
เนี่ยอนาคตผม
ใจเธอ
ที่ถืออยู่ก็คือไม้เท้า
ไม่ถึง
ไม่ใช่ร่ม เออ
ถือไม้เท้ากระบองช่อเพชร
เออได้อยู่
ดูขลัง ขลังไว้ในห้องติดแกรมอ๋อ
เทวดาติดแกรม
มีบัตเตอร์แบร์ติดมาด้วย
ขำมากป่ะไอคนจีนเดี๋ยวจับทำผัวให้หมดเลย
ถึงชุดนี้จะดูอลังการแต่ดูแล้วลำบากเพื่อนมาก
นี่ไง
น่ะเป็นไงล่ะ เออไปเปลี่ยนมุมไปค่าข้างล่างใช่ไหมถ่ายลงข้างล่างมั่งร้อนมาก จ่ายยี่สิบแต่ตัวเองกลางอยู่คนเดียวงง
ไม่ได้บริการอะไรล่มคันเท่านี้
หรือว่าเราเดินเร็วไปฉันเดินเร็วไปใช่ไหมแล้วคุณก็ตามหลังฉันช้าฉันต้องเดินให้ช้าลงอ่ะขอดู พระมหาเทวีเจ้าก่อน ลงมายัง น่าจะทิมปะ ไม่หรอกเนาะ น่ายกมือไปดิ เคยไอ้น่ะเหมือนรูปปั้นนางยักษ์
วัดหงทองอะเหรอ
หนึ่งสองสาม อ้อนวอนอย่าไป ยังไม่ได้อยากหน้าเลยจะรีบ พี่อย่าไป เพื่องานในวันนี้ อันนี้ที่ทำหน้าอย่างนี้คืออะไร
เจ็บคอมันรัดคอ
อ่ะลองซ้อมก่อน
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน ใช้ส้นเท้าอ่ะเวลาเราเดินอ่ะใช้ส้นเท้าค่อยๆลง
เออ
ค่อยๆเอียงลงเออ แล้วเราจะแบบมั่นใจในตัวเอง
เออ
ใช้ปลายเท้า
อย่างเงี้ย โอเคจ้าขณะนี้ก็เย็นแล้วนะคะ แดดก็เริ่มร้อนขึ้นทุกทีทุกทีนะคะ บอกเลยว่างานนี้เป็นวันถ่ายรูปที่เหนื่อยมากค่ะ
สรุปจะเป็นเทวดาหรือว่าจะเป็นนางยักษ์
อ่ะ ใครอยากรู้ว่าชุดเทวดาหรือชุดนางยักษ์นี้นะคะราคาเช่าชุดเท่าไหร่คะ
สามแบงค์แดงค่ะทุกคนสามแบงค์แดงมีทอน
แดง สามใบแดงมีทอนมีทอนอะไร ทอนอะไรอย่างมึงเออร้านอยุธยานะคะ ฝั่งตรงข้าม หรือใครจะดูหลายๆร้านก็ได้นะจ๊ะไม่จำเป็นว่าจะต้องเลือกร้านเดียวกันก็ได้ แต่บอกไว้ก่อนว่าชุดอย่างนี้อลังแบบนี้สามร้อยเท่านั้น โอเค เดี๋ยวชาร์จแบตแล้วก็หามุมถ่ายตรงไหนอีกว่าไป Mission complete ตบมือให้ตัวเองค่ะตบยังไง
เลิศ
ตบยังไง
ถูกไม่ได้แล้วหนัก
หนักหัวใช่ปะ ไปติดตามเรื่องราวของพวกเรากันต่อยังไม่จบจ้ะ กินอะไรจ้ะแม่สาวน้อย
กินไอติม
เก่งมากปะ
มากอยู่
อากาศเป็นไงหรอมันเย็นมากเลยใช่ปะ
ร้อนๆมันร้อนค่ะมันไม่ได้มันไม่ได้มีความแบบชุ่มเย็นมากเลยอ่ะ
จริง ได้ชาไทยมาชาใจอีกแล้วซื้อทิชชู่อีกปะ มึงอุบอล อย่าทำอย่างนี้หุยแดงไม่ลงเลย โอเคหลังจากเราทำภารกิจ mission เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะเราก็จะเตรียมตัวกลับกันแล้วนะคะทุกคนเหนื่อยค่ะไม่ใช่หรอกเหนื่อย
เพลียค่ะเพลียแดด
เพลียเนาะ บ๊ายบาย รอเขินนะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่
วัด ลานจอดรถค่ะ ยังไม่วัดค่ะ
เรายังไม่เข้าวัดค่ะเราอยู่ที่จอดรถค่ะที่จะบอกว่าหาที่จอดรถยากมากและตอนนี้เราก็มาหาที่จอดรถได้แต่ว่าต้องเดินข้ามไปอีกซึ่งก็ค่อนข้างจะไกลอยู่นะคะทุกคน
แต่ยังไม่ได้เข้าวัดเลยค่ะ
มึงหาอะไรกินก่อนใช่ไหม นี่ค่ะ
ที่เรารู้ที่เรารู้มะพร้าวลูกละแปดสิบ
ลองท้องของจริง ลองท้องมากปะ
ลองแบบกลืนไม่ถึงท้องอะ
นี่ค่ะหกสิบหกสิบเจ็ดสิบคือก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เติมข้าวอะ
ข้าวร้อยห้าสิบค่ะจานละราดหน้าก็ร้อยห้าสิบไปเล่น
กินข้าวแบบกินอะไร กินเคฟ
เอออยากกินเคฟ
กินปะ
เคฟหน่อยจ้าเคฟจ้า อันนี้ราคาไม่ติดแกรมนะได้อยู่สามเก้าสามสิบอันนี้เหมาะกับเราสุด
ใช่ ได้อยู่ ใช่
ร้อยเดียวร้อยเดียวแม่
เอาปะ ซื้อหน่อย
หมิวไปเลือกชุดข้างในจ้าหมิว ไปเลือกชุดข้างในจ้า
เอาแล้วมึงไม่ไปไม่ไปกับกูอ่ะ
ไปสิ กูก็จะดูเหมือนกันว่าจะใส่ชุดอะไร
ผู้ชายจะอยู่ด้านนี้ด้านบน
โอเคจ้า ไปเที่ยวกันสองวันไม่ใส่ชุดไทยสักวัน ก็อยากให้ใส่ มาวัดอรุณแล้วเนี่ย โอ้ยนี่มันไม้เท้าพี่เขาขอยืมไม้เท้าพี่ ไม้เท้าอันเดียวจบ แม่หญิงมาแล้วแม่หญิง เดี๋ยวคุณพี่ก็ต้องไปแต่งด้วยนะคะคุณพี่ ชุดไทยวันที่สองจ้า เหนียว เล่นกล้องหน่อย สวยว่ามึง คิดดูแหวนที่ไม่ทำผมปล่อยอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูป นี่ค่ะหนุ่มๆก็เตรียมชุดแล้วค่ะ พร้อมไปถ่ายรูปยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ ชีเซอร์ชีเซอร์ ตอนนี้เราอยู่ที่ในวัดอรุณแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินหาทางเข้าอยู่ ก่อนเราจะเข้าไปถ่ายรูปนะคะ
Vui lòng mang túi của bạn trước mặt, đóng dây kéo và đóng túi đúng cách. Vui lòng không ngồi, đứng.
แดดร้อนมากค่ะ เวลานี้เป็นไงคะอากาศวันนี้เย็นมากเนาะ
ใช่
เลิศเหงื่อจะแตกแล้วค่ะสาว โอ้ย so beautiful เวอร์ เฮ้ยวันนี้มึงสวยอ่ะ มึงจะขึ้นในวันนั้นปะ มาถึงแล้วน้องก็ต้องขึ้นอ่ะเนาะ นี่ค่ะรับบทเป็นช่างภาพตากล้องและหนึ่ง นี่ค่ะรับบทช่วยเหลือชาวต่างชาติ เมื่อไหร่จะได้ถ่าย คนเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็ต่างชาติใดๆ อีกสิบขั้นค่ะ ขึ้นไปเลยค่ะ เออ นี่หมดกันค่ะชุดไทย <laughs> ขึ้นอีกไหม อ๋อ ขึ้นไม่ได้ ตรงนี้ลมเย็นมากค่ะ ฉันอาจจะหงาย
ไป นอนระวังเสียวเสียว
คอนเทนต์อีกแล้ว ได้แล้วค่ะรูปวันนี้ นี่ค่ะ ค่ะวันนี้ถ่ายรูปเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมากแล้วก็ร้อนมาก คนเยอะมาก แต่ว่า ได้รูปสวยอยู่ค่ะคุณ ถึงมันจะร้อนไปหน่อยก็เถอะเราอดทนได้เพื่อรูปที่สวย
จริงแต่วันนี้กูไม่ค่อยได้ถ่ายหรอกเพราะกูแบบถ่ายรูปเยอะแล้วอะชุดไทยอะเข้าใจปะพาเพื่อนมารับซีนมากกว่า
แต่ว่าแต่ว่าเราครั้งแรกไงคะเพื่อนก็เลยอาสาถ่ายให้เยอะหน่อย
ใช่แล้วก็ไปมาเต็มที่กับเพื่อนนะคะ เพื่อนนานๆทีเพื่อนจะนัดมาเที่ยวนะคะ ถึงแม้ว่าจะเบี้ยวมาหลายครั้งก็ตามนะคะสวยมากค่ะ
ไม่ได้อุตส่าห์ว่าทางนั้นว่าจะว่ารักออกไป คำสัญญาที่เอ่ยออกมานั้นแหล่งจากใจเพียงรีบตาที่ข้านาว่าจะอยู่แห่งใดจะไกลและฟ้าหรืออยู่แห่งไหนข้าจะตามหาไม่ว่าอย่างไร ไม่ให้เจ้ากลัวจะป้องกันภัยแม้ตัวต้องตายก็ไม่เป็นไรขอเพียงเจ้าอยู่ ขอเพียงเจ้าอยู่เจ้าไม่ต้องกลัวหากว่าวันใดร่างกายาข้าจะลาตายไปข้าอยู่ตรงนี้
ร้านนี้ใช่ไหม ตรงไหนอะจ๊ะ
ไม่ข้างบนจ้ะ
จ้าขึ้นไปเลยจ้า ข้างในไหมไปค่ะ บาร์บีคิวหมูกระทะแล้วก็ก้านะคะแถวริมน้ำแถวสะพานพุทธนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงไป นี่นะคะบาร์บีคิวร้อยเก้าเก้า บวก refill ใดๆคนละสองร้อยสิบสามบาท แล้วเราก็ได้เรียบร้อยค่ะที่นั่งเป็นบรรยากาศดีมากแต่ว่าคนเต็มร้านเลยจ้าล่าสุด มันสวยมาก งงค่ะ
อีโดนถ่ายลง story หน่อยดิ แบบว่าถ่ายแล้วก็แท็กกูว่า
อะไร
เตอร์
บรรยากาศดีมากแม่ ต้องมาต้องกิน ใจฟูมากค่ะ โอ้ my god บรรยากาศคือดี
ไปเดินต่อดิ
อะไรนะ
ขับให้น้ำมันรถพ่อกูหมดไปเลย
รถพ่อมึง เขาทำอะไร
เศร้าเหรอบะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ ได้ทั้งรูป
สวย
คุ้ม
วันหลังต้องไปแบบไม่ร้อนอ่ะ
ก็จริง
เธอเป็นเด็กเสิร์ฟอ่ะ
ทำเองมาเลย ทำเองละ
เอาให้ไปหยิบเองเลยเหรอ
อิ่มแล้วค่ะกับอาหารมื้อค่ำวันนี้นะคะแล้วก็แบตก็จะหมดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็ต้องลาจากกันก่อนนะคะแล้วก็เจอกันคลิปใหม่แล้วก็เราก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้อย่าลืม
ใช่อำลาเพื่อน
อ๋อ แล้วเราก็จะจากกันแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Nonny Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายพูดเร็วมาก